สวัสดีครับ ผม อาร์ ซิส ทู ที วี นะครับ วันนี้ผมจะมาแกะกล่องอุปกรณ์ของ ไมโครติก ตัวนี้จะเป็นรุ่น อาร์ บี สี่ศูนย์หนึ่งหนึ่ง ไอ จี เอส บวก อาร์ เอ็ม สเปคของรุ่นนี้ถือว่าเป็นรุ่นขนาดกลางนะครับ ที่ทางร้านขายออกไปเยอะมากนะครับ ก็ถ้าลูกค้ามีเน็ตที่เข้ามามากกว่า หนึ่ง กิก ตัวนี้จะรองรับได้เลยนะครับ เพราะว่าตัวนี้รองรับอินเทอร์เน็ตได้สูงสุด สองจุดแปด กิก นะครับผม ข้อเด่นของตัวนี้ก็คือ เอ่อ เป็น สี่ core ซี พี ยู นะครับ มีพอร์ตแลน สิบ พอร์ตนะครับ ภายในกล่องมีอะไรบ้างมาดูกัน อันนี้ก็จะเป็นเหมือน เอ่อ Quick Guide นะครับ อะแดปเตอร์ตัวนี้อยู่ที่ ยี่สิบสี่ โวลต์ หนึ่งจุดห้า แอมป์นะครับ ถือว่า กำลังไฟค่อนข้างสูงนะครับ เพราะว่ารับได้ตั้งแต่ สิบสอง ถึง ห้าสิบเจ็ด โวลต์เลยนะครับ ภายในกล่องมาดูกันว่ามีอะไรบ้างนะครับ มีตัวอุปกรณ์ตัวนี้ก็จะเป็น สี่ Core ซี พี ยู นะครับ RouterOS จะเป็น RouterOS เวอร์ชันหก แล้วนะครับ ส่วน Ryzen ก็จะเป็น Ryzen ห้า พอร์ตแลนจะมีทั้งหมด สิบ พอร์ตนะครับ เป็นกิกะบิตทั้งหมดเลย แล้วจะมีพอร์ตที่เป็น เอส พี Plus ให้ หนึ่ง พอร์ตนะครับ ที่รองรับ สิบ กิกนะครับ มีปุ่มรีเซ็ตสถานะไฟแสดงทั้งหมดนะครับ ตรงกลางนะฮะ มี สิบ พอร์ต เคสระบายอากาศเป็นเคส เป็นเคสอลูมิเนียมนะครับ ระบายความร้อนค่อนข้างดีนะฮะ ทางด้านข้างก็จะมีช่องระบายอากาศทั้งหมด ตรงนี้ก็จะมี ground นะครับ แล้วก็ช่องอะแดปเตอร์ตรงนี้ ดี ซี เข้ามา ตรงนี้จะเป็นช่องช่องช่องของคอนโซลนะครับผม แล้วก็มีช่องระบายอากาศทางด้านล่าง เคสเป็นเคส zinc นะครับ ตัวนี้ ก็สามารถทำเราเตอร์ที่เป็นประเภท load balance ได้เลยนะครับ จะเน็ตหนึ่ง สองเส้น สามเส้นได้หมดทางร้าน config ให้ฟรีอยู่แล้ว มีตัวยึด rack นะครับ อันนี้จะเป็นอุปกรณ์ยึดนะครับ จะมี rack ให้สองฝั่งอยู่แล้วนะครับ ใส่กับ rack ตามมาตรฐานได้เลย ยึดกับ rack นะครับ ตัวนี้ สามารถ เอ่อ รับไฟที่เป็น พี โอ อี in ได้นะครับ ตั้งแต่ สิบแปดถึงห้าสิบเจ็ด โวลต์ แล้วสามารถออกเป็น Passive พี โอ อี out ได้พอร์ต สิบ หนึ่ง พอร์ตนะครับผม ตัวนี้ก็ทำ load balance VPN แล้วก็ Hotspot ได้ปกตินะครับ ตัวนี้ก็เหมาะสำหรับผู้ใช้งานที่ประมาณขนาดกลางนะครับ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ ผู้ใช้งานพร้อมๆกัน รองรับเน็ตได้ไม่จำกัดนะครับ แต่สูงสุดของ Throughput ก็คืออยู่ที่ประมาณ สองจุดแปด กิกนะครับ ทางร้าน Support Remote ให้ fix config ให้ฟรีนะครับ ตลอดการอายุการใช้งานนะครับผม ก็ขอจบการแกะกล่องอุปกรณ์ของ ไมโครติก ตัวนี้จะเป็นรุ่น อาร์ บี สี่ศูนย์หนึ่งหนึ่ง ไอ จี เอส บวก อาร์ เอ็ม นะครับ ถ้าสนใจก็เข้าไปที่เว็บ ซิส ทู ยู ออนไลน์ ได้เลยครับ สวัสดีครับ